คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาติดตามสรุปข่าวเศรษฐกิจและความเคลื่อนไหวด้านการลงทุนกันค่ะกับแพรวศินีนาสวัสดิ์ภูลนะคะวันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์ค่ะอัปเดตบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นกันหน่อยนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีความผันผวนเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากความกังวลต่อโควิด -19 ที่มีโอกาสระบาดในระลอกที่2นะคะก็เป็นประเด็นที่กดดันบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศแล้วก็ตลาดหุ้นไทยด้วยอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะในฝั่งของสหรัฐนะคะนอกเหนือจากความกังวลโควิด -19 แล้วก็ยังคงมีอีกหนึ่งประเด็นที่ส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเขานั่นก็คือตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานที่ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันนะคะมันก็ดูเหมือนจะมีความย้อนแย้งกันอยู่เหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลสหรัฐก็ทุ่มเทงบประมาณอย่างหนักเลยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจธนาคารกลางสหรัฐก็อัดฉีดเม็ดเงินนะคะรวมไปถึงลดดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับต่ำเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ก็ไม่ได้ทำให้จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานหรือว่าคนว่างงานนั้นลดมากเท่าที่ตลาดคาดการณ์ก็เลยเป็นสิ่งที่กดดันบรรยากาศการลงทุนแต่ก็ไม่ได้ลงแรงนะคะดาวโจนส์ปิดติดลบไป 39.51 จุดเท่านั้นเองส่วนบรรยากาศการลงทุนโดยรวมของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้ถือว่าแต่ละตลาดเนี่ยก็ตอบรับกับปัจจัยเฉพาะตัวของตัวเองนะคะอย่างเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนก็อาจจะยังคงลบอยู่เพราะมีความกังวลต่อจำนวนผู้ติดเชื้อในกรุงปักกิ่งส่วนญี่ปุ่นเองตอนนี้เริ่มกลับมาเปิดประเทศนะคะเปิดให้มีการบินภายในประเทศหุ้นในกลุ่มสายการบินของญี่ปุ่นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นส่งผลบวกต่อตลาดบ้านเราเองนะคะวันนี้ก็มีแรงซื้อกลับมาทำให้ตลาดดิดกลับขึ้นมาได้เล็กน้อยค่ะ มาดูกันต่อนะคะว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจไทยค่ะคุณผู้ชมหลายหน่วยงานเริ่มออกมาประเมินสถานการณ์แล้วก็คาดการณ์นะคะล่าสุดทาง ADB ค่ะออกมาประเมินภาพรวมเศรษฐกิจไทยปีนี้มีโอกาสจะติดลบมากกว่าที่ประเมินเอาไว้ในครั้งก่อนหน้านะคะโดยทางธนาคารพัฒนาเอเชียหรือว่า ADB ค่ะรายงานการวิเคราะห์แนวโน้มเศรษฐกิจไทยรวมไปถึงเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียเขามีการปรับประมาณการอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP ของไทยปีนี้เป็นติดลบ 6.5% จากเดิมคาดการณ์ว่าจะติดลบ 4.8% ค่ะซึ่งก็เป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 สอดคล้องกันกับประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียนะคะที่จะเติบโตไม่ค่อยมากในปีนี้แม้ว่าแต่ละประเทศจะเริ่มปลดล็อกแล้วก็ผ่อนปรนกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็ตามเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเติบโตได้ 1.3% ในปีนี้ซึ่งถือว่าเป็นอนุภูมิภาคเดียวที่ยังเติบโตนะคะในขณะที่เราจะเริ่มเห็นสัญญาณการกลับมาฟื้นจริงๆก็คือในปี 2564 เป็นต้นไปค่ะ ปิดท้ายนะคะมาดูกันที่ดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมในเดือนพฤษภาคมของบ้านเรานะคะน่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้พอยิ้มออกหน่อยเพราะว่าเริ่มเห็นตัวเลขฟื้นกลับมาในแดนบวกนะคะปรับเพิ่มขึ้นในรอบ 4 เดือนนับตั้งแต่ที่มีโควิด -19 ค่ะมีการเปิดเผยข้อมูลนะคะจากสอท.หรือว่าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเขาได้ทำการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมซึ่งดัชนีมีการปรับขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ 4 เดือนนะคะหลังจากภาครัฐสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้แล้วก็มีมาตรการผ่อนคลายล็อกดาวน์ส่งผลทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจประกอบกับรัฐบาลเองก็มีมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าตัวเลขจะดีขึ้นแต่ว่าผู้ประกอบการก็ยังมีความกังวลต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยซึ่งกระทบต่อการลงทุนแล้วก็การจ้างงานประกอบกับผู้ประกอบการขนาดย่อมตอนนี้ก็ยังประสบกับปัญหาการขาดสภาพคล่องและการเข้าถึงสินเชื่อรวมไปถึงการแข็งค่าหรือความผันผวนของค่าเงินด้วยนะคะส่งผลกระทบต่อความสามารถด้านการแข่งขันของผู้ส่งออกค่ะนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศนะคะที่รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารด้านอื่นๆกันต่อค่ะ